กศน.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัล ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่ 174 หมู่ 17 ถนนดรุณสำราญ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นำโดย นายถาวร ปรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พันจ่าอากาศเอกกฤชพล พรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น และผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 26 อำเภอ มีบุคลากรในสังกัดทั้งหมด 838 คน กศน.อำเภอ 26 แห่ง กศน.ตำบล 199 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 352 แห่ง มีห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดขอนแก่น 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอน้ำพอง 1 แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน 24 แห่ง จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน 37,595 คน มีโครงสร้างรองรับการปฏิบัติงานตามภารกิจ 7 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มยุทธศาสตร์และการพัฒนา กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และกลุ่มตรวจสอบภายใน ในส่วนของบทบาทหน้าที่ของสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาได้แก่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และบทบาทอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ทิศทางการดำเนินงานสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 มีอัตลักษณ์คือ ยึดมั่นคุณธรรม นำวิชาการ ประสานเครือข่าย มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ด้วยจิตบริการ ทำงานเป็นทีม สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้กำหนดให้ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เป็นปีแห่งการยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา 1. การปลุกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และขยายผลโครงการจิตอาสา 2. การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน 3. การขยายระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำและสร้างความสามารถในการแข่งขัน OOCC 5. ขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านสู่เมืองต้นแบบวัฒนธรรมการอ่าน 6. การจัดการศึกษาเพื่อเข้าสู่เมืองอัจฉริยะขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ 7. การขับเคลื่อนการยกระดับกศน.ตำบลเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต 8. การพัฒนาบุคลากรระดับทุกประเภทเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน 9. การส่งเสริมการบริหารหน่วยงานสถานศึกษาโดยใช้หลักธรรมาภิบาล 10. การจัดทำและพัฒนาระบบฐานข้อมูล Big Data และส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา 11. การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และภายใต้การนำของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาพิเศษ และมีนโยบายการเพิ่มโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา และผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จะเห็นได้จากนโยบายที่แต่ละท่านมอบให้กับหน่วยงานในกำกับ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส
ปักหมุดให้โอกาสทางการศึกษาค่ะสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและก็นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งเน้นในเรื่องที่จะให้โอกาสและก็ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นำโดยนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ ได้เข้าประชุมปฏิบัติการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสุรศักดิ์ อินทรีไกล อดีตเลขาธิการกศน.เป็นประธานและประชุม และกล่าววัตถุประสงค์ในโครงการ พร้อมด้วยดร.ภูมิพัฒน์ เรืองแหล่ อดีตรองเลขาธิการกศน.บรรยายและนำเสนอแผนการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับกศน.อำเภอ 26 แห่ง ได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการ ซึ่งครูกศน.ตำบล ครูอาสา และครูกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ได้ทำสำรวจข้อมูลทั้ง 7 ส่วน ได้แก่ ข้อมูลทั่วไป ประเภทกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัว ข้อมูลด้านสงเคราะห์ ความต้องการความช่วยเหลือการศึกษาและอาชีพ และเอกสารหลักฐานของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีกลุ่มเป้าหมายลงสำรวจจำนวน 949 คน นักศึกษากศน.จำนวน 214 คน จากการสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น จำนวน 949 คน นักศึกษากศน.จำนวน 214 คน และสำรวจพบเพิ่มจำนวน 11 คน รวมทั้งสิ้น 1,174 คน ผลสำรวจแบบติดตามและสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการพบว่าไม่พบตัวตน 115 คน เสียชีวิต 34 คน ลงระบบโปรแกรมคาเปอร์ กลุ่มเป้าหมายคนพิการจังหวัดขอนแก่น 1,174 คน และจำแนกความพิการทั้งหมด 9 ประเภท ความต้องการเข้าสู่ระบบการศึกษา ระดับประถมศึกษาจำนวน 10 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 44 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 38 คน อบรมหลักสูตรต่อเนื่องหลักสูตรระยะสั้นจำนวน 24 คน ความต้องการส่งเสริมด้านอาชีพจำนวน 453 คน ประกอบด้วย เกษตรกรรมจำนวน 249 คน อุตสาหกรรมจำนวน 9 คน พาณิชยกรรมจำนวน 32 คน ช่างพื้นฐานจำนวน 50 คน อาชีพเฉพาะหรือการบริการจำนวน 93 คน คหกรรมจำนวน 20 คน ความต้องการความช่วยเหลืออื่นๆจำนวน 37 คน ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินโครงการ 1. เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มีข้อจำกัดในการลงพื้นที่ไม่สามารถเข้าไปเก็บข้อมูลในกลุ่มเป้าหมายได้ 2. กลุ่มเป้าหมายยังไม่เชื่อมั่นว่าจะได้รับความช่วยเหลือจริง กศน.ขอนแก่น ดินแดนแห่งการศึกษา สร้างคุณค่าให้ชุมชน พัฒนาคนสู่ยุคดิจิทัล